ขายรุ่นนี้มาก็หลายคันแล้ว นานๆจะเจอสักคันหนึ่งครับ เรียกได้ว่าหายากเลยครับ รุ่นพิเศษ เบาะสามแถวเจ็ดที่นั่ง สภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สภาพก็เช่นเคยนะครับ รถจากผมทุกคันนะครับ ต้องไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วม ผมดูผมคัดมาให้แล้วทุกคันครับ เสียเงินทั้งทีผมอยากให้ท่านได้รถที่ดีไปใช้ครับ ภายนอกนี่ผมตีให้สีใน เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ กระจกมองมุมนะครับ ล้อแม็กใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ บันไดข้างเนี่ยไม่ช้ำเลยนะฮะ ตัวถังสวยๆเดิมๆรอบคันเลยนะครับ ชมกันดูก่อนนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับอาจจะมีลุยๆบ้างอะไรบ้างนะครับเขาออกแบบยางอะไหล่มาไว้ด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมประตูหลังนะครับรุ่นนี้ผมชอบมากเลยเพราะเปิดแบบเท่มากเลยครับเปิดด้านข้างนะครับอ่าภายนอกก็สวยประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างดีกว่าภายในผมบอกก่อนนะครับผมไม่ได้เก็บไม่ได้ทำเลยนะฮะอันนี้มาจากเจ้าของก็แบบนี้เลยนะครับเบาะเนี่ยไม่ช้ำเลยนะฮะแทบจะไม่ช้ำเลยนะครับอ่าเจ้าท่านเจ้าของเนี่ยดูแลดีมากนะครับพวงมาลัยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแอร์อัตโนมัตินะครับเกียร์ที่คอนะครับโต๊ะกลางอยู่ครบนะครับแผงข้างท่านลองดูดูครับค่อนข้างดีสมบูรณ์มากเลยนี่ด้านหลังนะฮะแทบไม่มีคนนั่งเลยนะครับฝั่งนี้นะอ่าผมให้ดูสองฝั่งเลยนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะอ่าสวยๆแน่นๆเบาะตึงๆแบบนี้เลยนะครับด้านท้ายนะครับที่ผมบอกเป็นรุ่นสามแถวนะเบาะสามแถวนะครับอ่าเห็นไหมฮะเป็นเบาะอีกแถวหนึ่งนะครับพับได้ครับเดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับอ่าแบ็คไลท์หลังสวยๆแบบนี้นะฮะพับก็คือเราดึงขึ้นมาฮะแล้วพับเรียบได้เลยต้องการวางของก็วางได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเราจะใช้พื้นที่ด้านหลังเราก็พับขึ้นนะฮะพิงกับเบาะหลังได้นะครับมีตัวล็อกให้อยู่นะครับล้อแม็กนะครับเงาสวยไม่มีถลอกเลยนะครับแล้วก็ยางเนี่ยค่อนข้างใหม่นะครับอ่าเป็นปีสองพันยี่สิบสองนะครับห้องเครื่องกันบ้างครับห้องเครื่องนะครับเครื่องสวยเครื่องดีนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับรถโครงสร้างเดิมๆนะครับอันนี้ผมให้ดูฝากระโปรงหน้าก็ยังเป็นเดิมโรงงานนะครับครับก็เช่นเคยนะครับสำหรับท่านไหนที่หารถมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรืองบเท่านี้นะครับผมอยากให้ไปดูคันนี้ก่อนนะครับท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมทั้งหมดนะครับอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็รถผ่านการ service มาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยไมล์สองแสนกิโลเมตรนะครับเป็นไมล์แท้เราขายไมล์แท้ทุกคันนะครับเป็นตัวรุ่นพิเศษเบาะสามแถวนะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัวรุ่นพิเศษเบาะสามแถวเนี่ยหายากครับใช้งานได้อเนกประสงค์ครับนั่งได้หลายคนนะครับเดินทางได้หลายท่านเลยนะครับและสำหรับเจ้า CRV Gen สอง คันนี้นะครับยังเป็นรถ โฟร์ wheel ด้วยนะครับสามารถขึ้นเขาลงห้วยได้ด้วยเรียกได้ว่าไปได้ทุกที่ที่มีทางเลยดีกว่าครับบางท่านบอกผมว่าเบาะแถวสามไม่ได้ใช้หรอกแต่ผมจะบอกงี้ครับมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีไม่ใช้ก็พับขึ้นครับแบบในรูปนี้เลยคันนี้นะครับมีกุญแจสองดอก book service มีมาให้ครบเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับหัวเทียนผมเปลี่ยนเป็นแบบเข็มอิริเดียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับของเหลวก็ reset ใหม่หมดนะครับทั้งน้ำมันเบรกนะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับฝาหม้อน้ำนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับถ้าท่านหารถที่พร้อมใช้งานผมอยากให้มาดูคันนี้นะครับรับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณครับ